มามื้อนี้พี่น้องมากินอิหยังวะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่พี่น้องซื้อมาจักบาทเนี่ย ซื้อมาจักบาทนี่
โลละร้อย
โลละร้อยครึ่งโล
ห้าสิบบาท
โอ้หน่วยน้อยหนึ่งพี่น้องสตรอเบอรี่ว่าซั้น ลองกินสตรอเบอรี่เบิ่ง โดนเทื่อสิได้กิน หน่วยน้อยน้อยเท่าไข่หำนี่ล่ะพี่น้อง
อุ๊ยคือหอมหน่อยเลยหน่อยเลย
หือ โอ้ย หน่วยส่ำนี้แหละ ออก ส้มส้มเปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้อง บ่หวาน สงสัยหน่วยมันสิน้อย บ่หวาน
ไม่เสียงหยังกอกกอกกอกแกกกอกแกกวะ
ยังบ่เคยกินอิหยัง ไหน
Okay.
ออกเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
บางบางหน่วยสิมีรสหวานแหน่แต่ว่าบางหน่วยมีแต่รสส้ม
แม่นบ่
อืม
บ่แม่นหน้ามันบ่แม่นบ่
บ่รู้เห็นเขาขายหลายอยู่เดะ แต่เป็นหน่วยใหญ่ โลร้อยสี่สิบ
นี่เอา
ครึ่งโลเจ็ดสิบบาท
เอาเอาของถูกมา
อันนี้ของถูกแล้วที่สุดแล้ว
กินของถูกพี่น้อง
เอาช่วงนี้โควิด
กินของถูกไปก่อน ไอ้ ลูกใหญ่แพงบ่มีเงินซื้อ <laughs> กินของถูกไปก่อนส้มส้มเนี่ยกินส้ม
โอเคเลยเปียง
เทโลดเทโลด
เอา เอาเอา
อืม กินให้มันแซ่บจักหน่อย นี่ อื้อหือ แซ่บอยู่ล่ะ พี่น้องจ้ำแม่มันกินโลด
เขาเอาไปปั้นเป็นน้ำแซ่บ
ปั่นหยังซะแตกไปโลด ปั่นในปาก นี่ปั่นให้มันยุ่งยากหยังจ้ำจ้วยเปเปเปกินโลด แตกเบิดแล้ว เนาะ
คือจำคักจำแน่
น่ะ
หน่วยมันแตก
แตกก็ยำคือเก่า
อืมนี่คือสูง
ไป
อืม
ส้มเขาซั้นเขาสิว่าส้ม มีอยู่บ่สตรอเบอรี่หวาน
มี
บ่ของมันแพง
Okay.
อืม
อันนี้ของถูกคักมันเลยส้ม นี่ล่ะมันกินส้มนี่ได้ดี ปี๊ดป๊าดปี๊ดป๊าด โอ้สีสันงามคักพี่น้อง หน่วยมัน แต่ว่าส้มจนตาแตก เอ้อ เลือกก่อนเลือกก่อน ป้อนป้อนมัน เป็นจั่งใด
หาย ส้ม ส้ม อุ้ยบ่ไหวแล้วเด้อกินหลายบ่ได้เด้อ
เป็นหยัง
กรดไหลย้อนสิขึ้น
อืม ฟาดไปโลด อืม อืม มันสมกันพี่น้อง แม่นส้มบักขามส้มบักม่วงเดะส้มส้มสะตอ สตรอเบอรี่บ่เอิ้นบ่ค่อยถูก
พอแล้วเด้อ
บ่ค่อย บ่ค่อยถนัดภาษาไทย โอ้ยส้มนี่ใจอยู่
กินหลายบ่ได้
เอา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 ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมันส้มแรง
ท้องไส้ข้อยสิปั่นป่วน
โอ้ยเดี๋ยวนะอีอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง
อื้อ
อืม
จ้ำคักจ้ำแน่
อืม พอ
อีกหน่วยหนึ่ง ส้มเนาะ คันท้องไส้ดีกินหัวลง
อืมอันนี้ท้องใสบ่ดี
ท้องไส้บ่ดีเป็นกรดไหลย้อน
อืมโอเคพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้พอแล้วพี่น้องส้มจนตาแตก